สวัสดีค่ะ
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 มาแล้ว
สวัสดีค่ะ FC น้องหลิวด้วย
ไอ้ไม่เอาไม่กรี๊ดลูกอย่ากรี๊ด เดี๋ยวเจ็บคอ
EP 67-66 ค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้
นี่เสียงก็
ตัวนี้เลยใช่ไหมคะ
มาตัวนี้แหละครับ
ค่ะ
มีออเดอร์เพิ่ม <laughs> ตัวนี้นะครับ เหล็กใบเลื่อยเยอรมัน
เล่มวันนั้นไปแล้วนะคะ
ไปแล้วครับวันนั้นไปแล้วครับผม
ค่ะนี่ทำใหม่นะคะ ค่ะ
12 นิ้วนะครับยาว ใบกว้างวันนี้กว้าง 2.4 นิ้วนะครับ 2.5 นี่ 2.5 นิ้ว สันหนา 5.5 มิล นะครับ ด้าม 7 นิ้ว น้ำหนักช่างเมื่อเช้า 710 กรัมนะครับ710 กรัมเนี่ยครับเล่มนี้ ไปเลยครับสงวนราคาเท่าเดิมให้ราคาเท่าเดิมครับ 1,550 ให้ราคาเท่าเดิม
และอีกเล่มนั้นยังไงคะ
อีกเล่มนี้เป็นออเดอร์ครับลูกค้าออเดอร์มา
อ๋อ ทดสอบให้พร้อมกันเลยไหมคะ
เดี๋ยวจะทดสอบให้ลูกค้าได้ดูด้วย
เผื่อถ้าลูกค้าจะได้ดูวิดีโอพร้อมกันไปเลย
จะได้ดูวิดีโอพร้อมกันจะได้ทดสอบ
ค่ะ งั้นก็ไปเลยค่ะช่างรัน
ทดสอบ2เล่มนะครับ
ค่ะ น้องหลิวห้ามเข้าใกล้นะคะ อันตรายค่ะ อยู่ข้างหลังแล้วเชียร์ไกลๆเลยค่ะลูก
หนูต้องมาเปียกเจ๊
ค่ะ อยู่ข้างหลังเชียร์ไกลๆเลยค่ะ
ไม่ได้แล้ว
แม่ก็ไม่เข้าใกล้แม่ซูมมาละค่ะลูก
นี่อยู่กับแม่
ค่ะ อยู่กับแม่ได้ค่ะ
ห้ามเสียงดังนะคะ
ใช
นี่นะครับอันนี้เล่มของลูกค้า
่
นี่
อยู่กับแม่ไกลๆดิ
นี่ตานะครับตาไม้
นี่ของคุณลูกค้าก่อนใช่ไหมคะ
ฮะ ห้ามกรีดลูก
ช่างเราทำไมไม่ถ่ายตัวที่นำเสนอก่อนแล้วของคุณลูกค้าในทีหลังค่ะ
อันนี้ก่อนก็ได้
เดี๋ยวจะสับสน
ลงไปแล้วลงไปแล้วลงไปแล้ว นี่นะครับ
น้องหลิวรับจ้างกรี๊ดหรือไงคะ
อันนี้เป็นตาไม้นะครับตาไม้แข็งมาก
ก็บอกว่าจะไม่ใช่รู้
อะไรนะ
พี่บอกว่าไม่ใช่รู้ เฮ้ยก็เพิ่มว่านี่นะ
นี่นะครับ ปกติ นี่นะฮะ เล่มนี้ ต่อไป เล่มนี้นะครับ
เล่มที่จะขายนะคะ
เล่มนี้ไปเลยครับ 1,550 บาทยาว12
ตัวที่สองตัวนะ
นิ้ว นะครับ บอกว่า
ช่างรันลูกสาวช่างรันนี่รับจ้างกรี๊ดยังไงคะ
รับจ้างกรีดครับ
อ๋ น้องหลิวไม่คิดอีกแล้วเหรอ
ไม่กินละค่ะ
เออรู้จังหวะแฮะ
เอ้ยเดี๋ยวก่อนขี้ไม้ติด <laughs> เอาละ เอาละขี้ไม้มันติด
ตัดอีกทีก็ได้นี่คะขี้ไม้ติดก็เอาออกนะ
เอาละครับ
เอาอีกนะคะ
ปกติช่างอรัญจะดึงกระดาษเป็นชิ้นๆในช่างอรัญทำไมไม่ฉีกกระดาษล่ะ
ก็ผมก็ยังว่าอยู่นะครับ
ทำอะไรก็ไม่ดี
<laughs> โอเคครับ ผ่านฉลุย นะฮะ อย่าลืมนะครับ ต้องการมีดทรงแบบประหลาดประหลาด
ตอนนี้ยังไม่มีเจ้าของนะคะเล่มนี้เชิญทักได้เลยค่ะ
ทักมาได้เล่มนี้ยังไม่มีเจ้าของนะครับ ทักมาได้เลยนะครับ
อ่ะสวัสดีค่ะน้องหลิวไปโน่นเลยไปอยู่กับพ่อได้เลยค่ะลูก
มาทำไงลูกทำไง ทำไงอย่าลืมอะไรนะ
อย่าลืมกดติดตาม
กด
กระดิ่งแจ้งเตือน
แจ้งเตือน และ
กดไลค์กดแชร์
กดไลค์กดแชร์ให้หนูด้วยนะคะนะ
ให้พ่อให้ช่างอะไรนะคะช่างอะไรนะลูก
ให้กับช่างอะไรนะลูก
ให้แชร์แล้วนะคะ
โอ้โห
แล้วหนูก็หันหน้ามาสิทำไมต้องหันข้างหลังให้ล่ะคะ
หันหน้า
ไหนยิ้มหวานให้ดูคะ
ไหนยิ้มหวานด้วย
ขอบคุณค่าด้วยค่ะลูก
ขอบคุณค่าด้วย
สวยๆ
ขอบคุณครับ